อบอุ่นใจดีใจที่ได้มาพบเห็น
ก็เลยปิดร้านขายของเพื่อจะพามากราบสมเด็จพระจันทร์โตให้เป็นสิริมงคล
ก็ อลังการครับ อลังการมาก ถือเป็นทรัพย์ของแผ่นดินที่ ท่านผอ.ท่านเปิดให้ คนมาเข้าชมได้ดูได้เห็นว่า ประวัติความเป็นมาประวัติศาสตร์ เป็นยังไงบ้างอย่างนี้ครับ ก็ขอนับถือท่านผอ.ครับ
ผมสุดใจบุญปันครับ
ครับมาจากจังหวัดอะไรครับ
มาจากปทุมธานีครับ
อ๋อครับแล้วทราบข่าวที่พิพิธภัณฑ์นี้ยังไงเอ่ย
พอดีว่าเพื่อนแนะนำด้วยและมีด้วยศรัทธาด้วยครับ ก็เลยติดตามมาถึงที่นี่นะครับ
อ๋ออันนี้มาครั้งแรก
ครับครั้งแรกครับ
แล้วพอเข้ามาพิพิธภัณฑ์รู้สึกไงบ้าง
โอ้ก็โอ้ดีดูดีมากครับ ประทับใจครับ
ครับแล้วก็ศรัทธาหลวงปู่โตอยู่แล้ว
ศรัทธาครับอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับศรัทธาทางนี้อยู่แล้วครับ
แล้วก็ติดตามผอมา
ครับผม
อืมครับผม แล้ววันนี้ได้กราบขอพรหรือยัง
ขอแล้วครับ
อ่า
ข อพรข้อหนึ่ง <laughs> ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขก็พอแล้วครับ <laughs> ครับผม
<laughs> ได้ข้อหนึ่งโอ้ใช่ไหมครับผมอืม
สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุ ยืนยาวอย่างนี้แหละครับขอประมาณนี้
ครับผม แล้วก็สุดท้ายขอฝากอะไรให้กับผอ
ก็ขอให้พอจัดทำอย่างนี้ไปตลอดไปเพื่อให้เป็นความรู้แก่คนรุ่นหลังไปด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
ครับผมครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
วิจิตรเลิศ
จากจังหวัดอะไรครับ
ปทุมอยู่หนองเสือนะอยู่ใกล้เขากันนะ
อ๋อปทุม อ๋อมาพี่ก็พามาครับผม
อ่า ใช่
แล้วพอเข้ามารู้สึกไงครับ
ก็ อบอุ่นใจดีใจที่ได้มาพบเห็น
มาด้วยกันพี่
นี่แหละครับผู้ที่อุปถัมภ์บุญสร้างวัด
นี่ครับนี่ อ๋อเหรอครับ
ที่อุบลมาตลอดที่พิจิตรสร้างโบสถ์พระอุโบสถ สร้างศาลาสร้างสำนัก
พี่เข้ามาทางนี้เลย
ที่พักสงฆ์
อ๋อ
สร้างพระเมรุมาตรล่าสุดนี่เจ้าภาพใหญ่
อ๋อเจ้าภาพยาสาธุนะครับผม
นี่ครับ ช่วยกันมาตลอด
อ๋อ
ทำบุญกุศลตลอดวันนี้ก็เลยปิดร้านขายของเพื่อจะพามากราบสมเด็จพระจันทร์โต
ครับผม
ให้เป็นสิริมงคล จะได้ร่ำรวยนะป่ะนะทำบุญอีก
ก็ให้สุขภาพแข็งแรงนะทำบุญกันต่อไปเรื่อยๆ
<laughs> ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่
อืม
มันอบอุ่นใจเนาะป๋า
อบอุ่นใจดีใจที่ได้มาพบ
เออ
มาเห็น ก็กราบบูชาอยู่เรื่อยองค์หลวงปู่โต
ครับ
ที่บ้านจะมีรูป หล่ออยู่
อืม อืม
สำเร็จได้รวยได้ก็สิ่งนี้เนาะ
อ่า
ครับ นะแล้วก็นะ
ใช่ครับ
ทำบุญต่อไปแล้วก็มี
ใช่ใช่
ใช่
ศรัทธาศรัทธานะ
อ่า
ทำไม่เคยหยุด
อ่า
ไม่เคยหยุด
น้องชายนี่ก็ทำช่วยผมไม่เคยหยุด
ครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ผมเสกสรรมากผลครับ
อ๋อก็อยู่กับ
ครับ
อ่า
ทางนี้
ใช่ครับ
อ๋อนี่ก็ช่วย มาตลอด
ใช่ครับใช่ครับใช่
ช่วยตลอด
อืม
ไม่เคยขาด
ครับผม
มากน้อยเราช่วยกันไป
แล้วพี่มาวันนี้เป็นไงรู้สึกไง
ก็ อลังการครับอลังการมากถือเป็นทรัพย์ของแผ่นดิน
ครับ
ที่ ท่านผอ.ท่านเปิดให้ คนมาเข้าชมได้ดูได้เห็นว่าประวัติความเป็นมาประวัติศาสตร์ เป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยครับ
อืมครับผม
ก็ขอนับถือท่านผอ.
ครับผมโอ้ครับผม
ครับ ครับ
ดีมาก
ยินดีนะครับผม
ใช่
โอเคนะครับผมกราบขอบพระคุณนะครับขอบคุณครับสาธุนะครับ
อ่า แต่ องค์ นี้องค์นูนจะ
นะครับขออนุญาตถามความรู้สึกนิดนึงนะครับที่ได้มาพิพิธภัณฑ์ของผอ.ฟ้านะครับรู้สึกเป็นไงบ้างครับอ่ะพี่ก่อนนะ
ดีใจ
ดีใจใช่ไหม
ใช่
แล้วเป็นไงบ้างแบบ ได้เข้าไปแล้วเป็นไงบ้างครับ ขนลุกเลยเห็นไหมเป็นไงบ้างครับ
ขนลุก
ก็ตื่นเต้นดีค่ะ
โอ้ตื่นเต้นแล้วหนูแล้ว
ครั้งที่สองแล้ว
อ๋อครั้งที่สองแล้วเหรอครับอ๋อ
เนี่ย
ใช่
หนูแล้วครับหนูตื่นเต้นไหมลูก
ขนลุกจริงๆนะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
เออตื่นเต้นเต้นจริงๆมาฮะแล้วหนู
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้นครับ
อ๋อเหรอแล้วหนูมาจากไหนลูก
มาจากบ้านพ่อเป็น
ที่ไหนลูกบ้านอยู่ที่ไหนลูก
บ้านอยู่ไกล
บ้านบอกได้ปทุมลูก
อยู่ไกล
อยู่ปทุม
อ๋อปทุมธานีอ๋อครับ
อยู่บ้านพ่อปิน
อ๋อ อ๋อมากี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
เนี่ยครั้งแรก
ครั้งแรกเลยครับ
จ้ะ
อ๋อ
ถ้า
แล้วขอโทษนะได้ข่าวจากไหนครับ จากเพื่อนเพื่อนจาก
พอดีแฟน
แฟนเขามาที่นี่ไงแฟน
พาให้มาพามา
อ๋อแล้วเพื่อนเพื่อนดูจากช่องทีวีอะไรหรือเปล่าครับ
ใช่เขาดูจาก
แต่ถ้าดูตัว
จากไลฟ์สด
เฟซอ่ะ ใช่
ถ้าดูละครก็ดูนี่แหละ
อ๋อ จ้ะเฮ้ย <laughs> แน่นอนแล้วเดี๋ยวจะได้ดูเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวผอจะทำละครให้ดูด้วย
นะ
นะครับผมแล้ว
ก็บอกว่าตื่นเต้น
เออ ครับ
เนี่ยตื่นเต้นอย่างเนี้ย
ตื่นเต้นไม่หายใช่ไหมตึบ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 
ดูเด็กแล้วดูอ่ะเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้หาฉันไม่พูดเล่นนะเนี่ยเรื่องจริงเลยคนลุกครั้งแรกแล้วเขา
<laughs> อื มครั้งแรกนะมาครั้งแรกด้วยเนาะ
ให้ยาวิเศษไปแล้ว
อืมครับ แล้ว จะมาอีกไหมครับ
ก็มีโอกาสก็มา
ต้อง
เดี๋ยวก่อนนึกก่อนถ้ามีโอกาสถ้าเขาจะพา
เออนะเรียนเชิญนะ
แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าเขาสั่ง
มาเขาจะมา
ครับ
พระอีกอยู่ยังไม่เปิดกุ รอเปิดแล้วเขา
อ๋อ ครับ
น่าจะได้มาเอาอีก
ครับแล้วก็เร็วเร็วเร็วๆนี้ก็จะตรงกับวันเกิด birthday ของผอด้วยเดือนหน้านะครับวันที่28กันยานะครับก็เรียนเชิญแทนผอแล้วกันนะครับ <laughs> ถ้าสะดวกนะครับ
เรามาได้เนาะ
เออ ครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
มาได้นะ นี่ถ่ายให้รูปหนึ่งเดี๋ยวจะไปอวดลูกสาวว่าได้พระ
<laughs> พร้อมนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ขอรบกวนถามความรู้สึกนิดนึงครับว่าวันนี้มากี่ครั้งแล้วครับ
มาวันนี้ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลยเหรอครับ
ครับผม
แล้วคุณพี่ล่ะครับ
มาครั้งแรกเหมือนกัน
ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ
ใช่ๆ
แล้วคุณพี่ทั้งสองได้ข่าวมาจากไหนครับ
เขาบอกต่อมาอีกทีหนึ่งครับ
ผมอะ
อ๋อมีบอกต่อมาอีกทีหนึ่งใช่ไหมแล้วพี่
ครับ
ได้ข่าวจากคนที่รู้จักเขาพาไปดูว่าเขาได้พระ
ล่ะครับ
มาผมก็ไปดูที่
อืม
เพื่อนมาแล้ว แล้วก็ถามว่ามายังไงมายังไงก็มาไม่ถูกหรอก
อ๋อ อืมอ๋อ
แต่ว่าพอดีมาก็ รวมๆกันมาก็
ครับ
มาตามนั้นแหละ Google ว่ายังไงก็ว่ากันอย่างนั้น
อืม ครับ
ครับ
แล้วพอเข้าไปเยี่ยมชมในพิพิธภัณฑ์แล้ว รู้สึกเป็นยังไงมั่งแบบว่า มันประทับใจมันขนลุกมันยังไงมั่งครับเอออยากถามความรู้สึกแบบเนี้ยครับ
ขนลุก
ครับ
ชอบมากครับ
อืมชอบมากขนลุกด้วยเนาะ
ครับ ครับผม
โอ้แล้วพี่ล่ะครับ
รู้สึกเย็นและสงบ
อื
ครับ
มใช่ใช่ผมก็รู้สึกเช่นเดียวกัน
อ่า อ่าฮะครับ
<laughs> ครับแล้วก็ มีโอกาสพี่จะแวะมาอีกไหมครับ
ก็เดี๋ยวก็จะบอกญาติๆมาครับ
ครับ
ก็จะต้องมาอีกครับ
ครับครับ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมาใหม่
ครับ
ครับมาใหม่
ครับ28นะ28กันยา
ก็กำลังกังวลว่าจะ
วันเกิดผอ <laughs> เชิญเลย
ครับผมครับ
คนจะเยอะ
นะฮะ
คนจะเยอะที่จะ
ครับ แล้วผอเดี๋ยวขออนุญาตถามแล้วผอรู้เป็นยังไงครับ ท่านผอแบบใจดีไหมอะไรไหมหรือว่าเป็นยังไงฮะ จากความรู้สึก
ท่านผอ.เป็นคนใจดีแล้วท่านเป็นคนมีเซนส์นะ
อืม
สัมผัสที่6ของท่าน
อืมครับครับครับ
มีอยู่ ไม่ธรรมดา
โอ้แล้วพี่ล่ะครับ
จะครับใจดีมากครับ
อืมแล้ว
สวยครับสวยและใจดีสวยครับใจดีด้วย
เออ ครับแล้ววันนี้ได้ผอให้อะไรไปบ้างครับวันนี้ นี่ นี่โชว์เลยครับโชว์เลยครับ <laughs> โอ้แล้วพี่ล่ะครับ
ผม ว่า ครั้งนี้ผมได้มาองค์หนึ่งที่ท่านผอ.แจกแล้วผมบูชากลับไปองค์หนึ่ง
ครับ อืม
ครับครับ
ครับครับก็ยินดีด้วยนะครับ
ครับครับ
<laughs> ครับผม ครับก็ขอบคุณมากนะครับแล้วมีโอกาสก็ขอเชิญมาอีกนะครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับโอเค พี่ขอถามนิดนึงนะว่าเอานี้แบบน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อไมค์ค่ะ
มายแล้วก็
กัปตันครับ
กัปตันเป็นอะไรกันครับ
เป็นแฟน
เป็นแฟนกันนะโอ้ยินดีด้วยนะครับมาจากไหนกันเอ่ย
มาจากปทุม
อ๋อมาจากปทุมด้วยกันนะเนาะ
เรียนอยู่ที่ราชมงคล
อ๋อเรียนอยู่ที่ อ๋อราชมงคลแล้วได้ข่าวมาจากไหนว่าที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์แล้วก็
ใช่ค่ะ
มาตรงกับวันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเออเล่าให้ฟังหน่อย
พ่อ หัวหน้าที่ทำงานของพ่อแนะนำมาค่ะแล้วพ่อก็บอกหนูให้มาเอา
อืมโอ้แนะนำมาอีกทีนึง โอ้
หนู
โอ้ดีจังเลยแล้วอ๋อเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแล้ววันนี้ผอให้อะไรไปมั่งครับ
ให้พระ
นี่นี่โชว์เลยโชว์เลยนี่นี่แล้วน้องล่ะครับ
<laughs>
เหมือนกันครับ
เหมือนกันนะโอ้ เออ
โห
เป็นไงบ้างเอ่ย
สวย <laughs> สวยมากเราไม่เคยเห็น
สวยแล้วก็ อืม
เยอะขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ
อื มแล้วน้องนะครับ
ครับก็ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นนะขนลุกไหมขนลุกไหม
ครับ
อืมโอ้รู้สึกแบบ เย็นใจแล้วก็นะขนลุกนะประทับใจเนาะ
ครับ ครับ
อืม อืม
หนูได้แล้วนะพ่อ <laughs> รอบหน้าพ่อก็มา
<laughs> เออ อ๋อเหรอ อ
ใชื
มแล้วได้ถ่ายรูปกับผอไหม
่ ยังค่ะ
ยังเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยววันที่28กันยานะเดือนหน้า
28 กันยา
วันเกิดผอมาถ่ายรูปกันนะแล้วก็คงได้ของดีกลับไปอีกแน่นอนนะนะน้อง
อ๋อ ได้ค่ะ <laughs>
<chuckles> ครับ
นะ เออโอเคนะ
ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับขอบคุณมากอ่า